ผมก็จะคุยกับเซลล์โอเคผมอยากได้รถรุ่นนี้นะผมขอวางจองไว้เลยราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไร ผมก็ยังแซวกับศูนย์ว่าเฮ้ย ขอซื้อเครื่องกับเฟรมได้ไหม
ฮะฮะฮะ
โทษโทษโทษทีนะกูจะทำมาเองหมดเลยอะ บอกตรงๆแล้วมันเท่
ครับ
มันชัดเจน ตัวนี้ก็เหมือนเป็น Special Order เราต้องสั่งพิเศษ
อืม
เพราะธรรมดาเราครับว่ามันเป็นสีดำไง เราเพิ่มเติมตรงพวกคลัชแห้งให้มันมีกระโชกโฮกฮากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า ไม่รับสายว่ะ อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไม่รู้ว่าเป็น MPK Concept หรือเปล่านะครับ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเพิ่งเคยมา วันนี้ผมนัดกับพี่โจ๊กนะครับ ที่ MPK Concept นะครับ เพื่อที่จะมาเยี่ยมชมรถ Streetfighter V โฟร์ เอส ของพี่โจ๊กนั่นแหละครับ เมื่อกี้โทรหาพี่พี่เวิร์นนะครับ พี่เวิร์นก็เป็นเพื่อนของพี่โจ๊กนั่นแหละ โทรไปหลายสายนะไม่รับสายนะ ติดเด็กติดเด็กติดเด็กอยู่มั้งผมว่าจะถามว่า พี่โจ๊กมาหรือยังนะครับ ผมไม่มีเบอร์พี่โจ๊ก เอาไงดีเรา เข้าไปเลยไหม ได้ยินว่าพี่โจ๊กเขากำลังสร้างที่ใหม่นะครับอยู่แถวนี้แหละใกล้ๆกันนี่แหละนะเดี๋ยวค่อยไปถามพี่โจ๊กเอาแล้วกันไม่โทรกลับว่ะติดเด็กแน่ๆพี่เวิร์น ไปไปไป เอาละครับตอนนี้ก็อยู่ภายในร้าน MPK Concept นะครับตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่โจ๊กพี่โจ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ อย่างที่บอกครับว่าเราจะมา เยี่ยมชม Streetfighter V โฟร์ ของพี่โจ๊ก
ครับผม
คันนี้พี่โจ๊กได้มานานเนี่ยครับ
อืมประมาณสองสามอาทิตย์สองอาทิตย์นะน่าจะประมาณสองอาทิตย์นะครับผม
จากศูนย์ไหนพี่
จากศูนย์ผมออกจาก Ducati วิภาวดี
นาดีรังสิตพี่โจ๊กมันเป็นล็อตแรกหรือเปล่าล็อตแรกคันแรกหรือเปล่า
ครับผม อันนี้ผมอย่างที่เคยบอกผมขอเป็นใช้คำว่าเป็นล็อตแรกไปเลยก็คือล็อตแรกเขาก็มีหลายคันก็ส่งมอบแต่ละ
อืม
dealer ไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือด้วยว่าเราอยากจะเล่นก่อน
อืม ครับ
เราก็เลยขอทางศูนย์ว่าเอ้ยผมอยากได้เร็ว
อ่า
อ่าเราก็จะเตรียมการทุกอย่างไว้อะไรอย่างงี้ไว้ให้ให้มันพร้อม
ครับ
พอถึงเวลาที่เขาส่งมอบรถผมจะได้ รับรถได้เลยอะไรอย่างงี้ครับผมจะได้ไม่ต้องไปรอครับผม
อ๋อ เอาแล้วพี่โจ๊กจองไว้นานไหมครับหมายถึงว่า
จองนานแล้วครับจองนานคืออย่างผมอะผม คือด้วยเราเป็นร้านค้านะเราก็จะติดตามข่าวสารของพวกนี้อยู่ตลอดเวลา
อืม
ผมก็จะไปเมืองนอกปีละครั้งสองครั้งเวลาเขามีงานโชว์งานเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราเห็นปุ๊บเราก็จะกลับมาที่ศูนย์อย่างตอน เอส พัน อย่างนี้ก็เหมือนกันคือผมกลับมาที่ศูนย์ผมก็จะคุยกับเซลล์โอเคผมอยากได้รถรุ่นนี้นะ
ครับ
ผมขอวางจองไว้เลย
อืม
ราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่คือไม่ใช่ว่าเราแบบอุ๊ยเรารวยหรืออะไรไม่ใช่นะคือราคาเท่าไหร่ไม่เป็นไรคือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงราคาที่เขาเปิดมาเนี่ย
อ่า
มันต้องเป็นราคาที่ ทุกคนเข้าถึงได้
ครับ
ไม่มีทางว่าอยู่ดีเปิดมาห้าล้านสิบล้านเป็นไปไม่ได้นึกออกไหม
อ่าครับ
อ่าก็คือเป็นราคาที่ยังไงเขาเปิดมาเขาคิดอยู่เขาคิดแล้วแหละว่าขายได้
อืม
ลูกค้ามีคนซื้อผมก็บอกว่าถ้าคนอื่นซื้อได้ผมก็น่าจะซื้อไหวผมก็เลยจองไว้ก่อนเลยไม่เป็นไรผมจองทิ้งไว้นี่
อืม
อ่าแต่คือถ้ารถมาเขาขอขอผมเป็นล็อตแรกละกันอะไรประมาณนี้ครับผม
อื ม เซตแรกๆของประเทศเลยเนาะผมว่านะเหมือนล็อตแรกๆผมไม่รู้ว่าตอนนี้กี่คันนะที่มีครอบครอง
น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า อืมเท่าที่ถามมาน่าจะประมาณ ห้าหกคันมั้งครับนะ
ในประเทศนะ
น่าจะนะครับผม
อืมพี่โจ๊กได้ขับยังครับต้องขับดิต้องได้ขับดิ
คือคันเนี้ยคันเนี้ยผมยังไม่ได้ขี่
เอ้าเหรอฮะ
รถผมเองยังไม่ได้ขี่แต่ก่อนหน้านั้นทาง Ducati เขามีส่งรถ test drive ให้เราให้เรามาลองทั้ง S ทั้งไม่
อ๋อ
S เราก็เลยได้รู้ ถึงอ่า performance การขับขี่อารมณ์การขับขี่ของมันก่อนที่รถตัวจริงของเราจะมาครับผม
อืมแต่คันนี้ยังไม่ได้ขับเอง
ตัวนี้ยังไม่ตัวนี้มาเลขไมล์มันหนึ่งกิโลอ่ะคือเขาเหมือน test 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 run ที่ศูนย์แค่นั้นเองครับผม
เทส ก่อน อืม อ่าพูดถึงคันนี้แล้วตัวนี้มันเป็น รุ่นไหนพี่ธรรมดาหรือ S
ตัวนี้เป็น Streetfighter V โฟร์ S
S
S มันจะแตกต่างกับตัวธรรมดาก็คือโช้คหน้าหลัง
โช้คหน้า
กันสะบัดที่เป็น Öhlins เป็นไฟฟ้า
อืม
แต่คือด้วยด้วยตัวนี้คือเราเราเราทำการ
อืม
แต่งเรียบร้อยแล้วมันก็เลยกลายเป็น
อ๋อคันนี้อันนี้
เอฟ จี อาร์ ก็คือเป็น sub tank แต่เราก็ตัดระบบไฟฟ้าออกไป
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาเล่ากันว่าพี่โจ๊กใส่อะไรบ้างนะครับสเปคจริงๆมันคือยังไงนะพี่พี่โจ๊ก
ครับผม สเปคจริงๆมันก็คือสเปคเดียวกับ Panigale V โฟร์ ครับ
ครับ เครื่องเหมือนกัน
ใกล้กันใกล้กันก็คือเครื่องเดียวกันแหละ
อ่า
มัน หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ซีซีแต่ตัวเนี้ยด้วยอาจจะเป็นด้วยสเปคเป็น
อืม อืม
Naked Naked Bike เขาก็เลยอาจจะตอนแรงม้าลงมาหน่อย
อ่าฮะ อ๋อ
เพื่อให้มันคือมันก็แรงอ่ะคือ V โฟร์ มันแรงมากไงแต่ด้วยท่าขี่ที่มันก้มหมอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนว่าเราอยู่ในอุโมงค์ลม
อืม
ที่มันที่มันผ่านไปแต่เนี่ยคือมันเป็น Naked
ครับ
Naked เราเหมือนนั่งขี่
อืม
พอพอพอเรานั่งขี่ไปนะครับผมมันก็จะเหมือนแบบลมมันจะตีนตัวเรา
เชิด ปะทะเรา
อ่าเขาก็เลยเหมือนว่าอาจจะลดแรงมาเพื่อให้ ความเหนื่อยเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื มตั้งแต่พี่โจ๊กลอง test ในไอ้รถทดสอบเนี่ยเป็นไงความความรู้สึกความรู้สึกเป็นไงครับ
ลอง คือด้วย
ต่างจาก
ผมมาขี่ Streetfighter มาตั้งแต่รุ่นแรก
อ่า
ตั้งแต่หนึ่งไอ Streetfighter พันร้อย
ครับ
คือเราเราก็จะจับจับอารมณ์ได้ว่าโอเค Streetfighter พันร้อยเป็นไงแปดสี่แปดเป็นยังไงด้วยตัวเนี้ยคือหนึ่ง จากเครื่อง Air Twin มันเปลี่ยนเป็นเครื่อง V ละ
ดีอืม
คือเราเราเราก็จะรู้ว่าโอเคการขับขี่อารมณ์มันเปลี่ยนไป
อืม
ขี่ง่ายขึ้น
เครื่องมัน smooth กว่า
แต่ เครื่อง smooth กว่าเยอะครับ
มันไม่ได้กระตึกกระตึก
แต่ความความดิบหายไป
อ่า
คือจริงๆเราขี่ Ducati เราก็ต้องการความดิบของมันบ้างนะแต่เหมือนว่าตัวนี้จะหายไปเราก็เลยจะเหมือนว่ามาเพิ่มเติมตรงพวกคลัตช์แห้ง
อ่า อ่า
ให้มันมีกระโชกโฮกฮากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
คือแต่โดยรวมจริงอะรถขี่ง่าย position ดีกว่ารุ่นเก่าเพราะแฮนด์มันสูงขึ้น
อืม
อ่าคือทุกอย่างผมว่ามันปรับมาทำให้มันขี่ง่ายเป็น
อืม
street use คือด้วยผมอาจจะมองว่าด้วยการแข่งขันตอนนี้มันมันสูงอ่ะ
ครับ
คือคุณจะทำให้รถแบบเป็น character
เดิม
จ๋าๆมันก็อาจจะ ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยทำให้ลูกค้าขี่ได้ง่ายขึ้นผมว่ามันก็ดีนะ
อ่า อืมอืมผมว่างั้นนะครับ
แต่มันยังคงความแรงของมันอยู่นะ ครับผม
อืม คือส่วนใหญ่ Ducati มันเขาเรียกว่าอะไรเขาทำมาสวยแต่ว่าการขับบางทีอาจจะไม่ตอบสนองคน
ใช่ใช่ใช่ด้วย
ขับ
ด้วยรถรถยุคเก่าๆอ่ะคือมันออกแนวแบบขี่ยากหน่อยขี่ยากเหมือนคนคนมาขี่คนที่คนเขาบอกว่าโอ้ยขี่
ขี่ยาก
Ducati ได้ขี่อะไรก็ได้ คือ มันขี่ยากครับด้วย
ครับ
character ของรถด้วยเกียร์ด้วยระบบคลัชด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่มันมีเสน่ห์ของตัวมัน
อืม อืม ครับ
อ่า
คันนี้พี่โจ๊กได้มาวันแรก จอดทิ้งไว้หรือทำอะไรครับ
คืออันเนี้ยผมก็ผมก็ยังแซวกับศูนย์ว่าเฮ้ย ขอซื้อเครื่องกับเฟรมได้ไหม
ฮะฮะฮะ
โทษโทษโทษทีนะกูจะทำเองหมดเลยอ่ะกูอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ย ก็แซวแซวกันเล่น
อ๋อหมายถึงว่าจากได้แค่เครื่องกับนี่มาจะใส่อย่างอื่นเอง
แซวแซวผม ใช่ใช่ แต่อย่างอื่นผมผมผมทำเองหมดเลยละกันผมถังถึงเนี้ยเราเรายังเล่นเองได้ไงแต่คือ
อ่า
มันจริงๆมันทำไม่ได้หรอกเราก็เออเราก็อยากจะทำให้มันเป็น character อ่าตอนนี้เราก็ทำเหมือนว่าทำชุดแรกไปก่อนให้เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวสักอาทิตย์หน้านะครับผมเดี๋ยวว่างผมก็จะเริ่มทำ
อืม อืม
step สองละ
อ๋อนี่คือ step แรก
นี่คือ step แรกก่อนใช่ครับ
อืมใส่นู่นใส่นี่นี่คือ step แรกยังยัง ยังครึ่งยังครับ
อ่าเกินครึ่งเกินครึ่งละเกินครึ่งละเกินครึ่งละเพราะอันนี้ก็ก็หลายตังค์ไปละมันก็
เกินครึ่งเกินครึ่ง
เกินเกินครึ่งแล้วครับ
พี่โจ๊กถามความรู้สึกหน่อยดีไซน์ดีเซนคันนี้ในความรู้สึกพี่โจ๊กที่จับ Ducati มา
อย่างที่ผมบอกมันสวยเลยนะคือคือด้วยด้วยรถ อิตาลีอ่ะผมอิตาลีมันเขามี
อืม
passion ของการดีไซน์อะไรพวกนี้อยู่อยู่แล้วนะ
อืม
ไม่ว่าเราจะเห็นหลายๆแบรนด์ที่เป็นของอิตาลีไม่ว่าจะเป็นเฟอร์รารี่แลมโบคือ
อืม
คือรถมันดูเมื่อไหร่มันเก่ามันก็ยังไม่เก่า
อ่าใช่ใช่ผมคิดเหมือนกัน
ใช่ไหมเหมือนเราเห็นเฟอร์รารี่หรือเห็นอย่างเงี้ย Ducati เก้าเก้าเก้า รถกี่ปีแล้วอ่ะยี่สิบปีแล้วสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีมันก็ยังสวยอยู่นะ
อืมจริง
คือเราเราไม่ได้ว่ารถญี่ปุ่นไม่ดีนะแต่รถญี่ปุ่นบางทีพอมันเก่ามากๆปุ๊บอ่ะ มันดู ดูดูรุ่นเก่าไปแล้วอ่ะมันดูรุ่นเก่าไปแล้วแต่
อ่า ใช่ใช่
ด้วยด้วยดีไซน์มันเหมือนแบบ ผมว่าอิตาลีเขาดีไซน์เขาเขาล้ำอ่ะใช่เขาล้ำนะอ่า
เพื่ออนาคต <laughs> ใช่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 
เหมือน street ตอนเนี้ย มาดูของเก่ามันก็ยังสวยอยู่นะผมว่ามันก็ยังสวยอยู่
สวยครับสวย ขับมาแต่ละทีผมมาหุ้ยเท่อยู่เลยนี่
อ่ามันก็ยังสวยอยู่ใช
ใช่ยังว้าวอยู่เลย่ พี่โจ๊กเริ่มแรกพี่โจ๊กทำอะไรกับคันนี้บ้างครับ
จริงๆเริ่มแรกเลยผมก็ ผมเตรียมไว้ก่อนเหมือนเราทำการบ้านไว้ก่อนแล้วก่อนที่
อ๋อ
ก่อนที่รถจะมาเราก็จะเตรียมของแต่งไว้ทั้งหมด
อืม
เพื่อเหมือนว่าพอมาปุ๊บเราได้ลุมปุ๊บปุ๊บให้มันเสร็จภายในแบบ
มาปั๊บ จับยัดเลย
สองวันสามวันเลยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื ม
คือเราจะมีก็ที่หลักๆเราจะมีเหมือนที่เห็นชัดๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นเนี่ยชุด โช้คหน้า
เอาช่องหน้าที่บอก
ใช่ใช่เป็น เอฟ จี อาร์
อืม
แล้วก็เป็นคาลิปเปอร์
ไฮเบอร์อยู่ข้างล่างนี้
คาลิปเปอร์มันก็เป็นตัว T-Rex สี่จุดศูนย์
อืม
ตัวนี้มันจะไปใช้อยู่ใน MotoGP
โช้คกับ
อ่าไอเนี้ยไอนี่เป็นของพวก World Superbike โช้ค
อ๋อ
อ่าฮะแต่ถ้าเป็นโช้คไอคาลิเปอร์ล่ามันเป็นของอ่า W ไอ MotoGP ครับผม
อืม
และจานเบรกเราก็เปลี่ยนมาเป็นเซรามิก
เออเนี่ยผมจะผมเห็นละผม
อ่าเป็นไซส์สามร้อยสามสิบมิลคือไซส์เดิมแหละไซส์เดิมของของ
มัน
Ducati คือตัว Superbike หลังๆมันจะเป็นสามร้อยสามสิบมิล
อืม
คือธรรมดารถรถทั่วไปมันจะเป็นที่สามร้อยยี่สิบมิลโดยปกตินะ
ครับ ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นรถ Honda อะไรทุกอย่างครับผมแต่ตัวนี้มันจะเป็นสามร้อยสามสิบมิลละมันกว้างขึ้นมันทำให้ระยะเบรกมันดีขึ้น
อืม
เพราะมันจับได้กว้างขึ้น
อันนี้รถแข่งใส่เลย
ใช่ใช่อันนี้คือผมถอดมาจากรถแข่งเลยคือเราขอซื้อมาจากรถแข่ง
อ๋อ
คือเขาเขาแข่งเสร็จสนามนี้เขาเหมือนหมด season หมดฤดูกาลเงี้ยเราก็จะขอซื้อมาอะไรอย่างงี้
ก็แสดงว่าแพงแน่นอน
ก็หลายตังค์อยู่
<laughs> พี่โจ๊กแล้วไอ้นี่มากับรถหรือว่ามาไงครับบางคน
เอาบางคนหน้าก็เป็นบางคนหน้าแยกมาครับผม
อ๋อ
อ่าตัวนี้ก็เป็นของ Full Six
อืม
ของสโลเวเนียแล้วก็จะมีพวกเนี้ยระบบเบรกอ่ะผมผมเน้นระบบเบรกเป็นหลักไงเพราะมันเป็นอะไรที่หนึ่ง
อืม
บอกตรงๆแล้วมันเท่
ครับ
มันชัดเจนมันเห็นแล้วมันก็ใช้ประสิทธิภาพได้ดีจริงๆ
อืม
อ่ะมันไม่ใช่ว่าแบบสวยอย่างเดียวแล้วทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่
ครับ
คือผมเน้นสวยด้วย แล้วต้องใช้งานได้ด้วย
ประสิทธิภาพด้วย
ประสิทธิภาพด้วย
อืม
อย่างเงี้ยอย่างอย่างปั๊มปั๊มบนผมก็ใช้เป็นหมุดทอง
อืม
อ่าที่เขาเรียกปั๊มลอสซี่อ่ะ
อืม
และไอ้ฝั่งซ้ายเราก็ใช้เป็นโลโก้แดงจริงๆอ่ะผมอยากจะใส่หมุดทองซ้ายขวา
อืม ครับ
แต่ด้วยกระปุกที่เราจะใส่เป็นโมโตโคเซ่คู่เนี้ย
โมโตโคเซ่
อ่ามันมันไม่สามารถใส่กับหมุดทองข้างซ้ายได้
อ้าวเหรอครับ
อ่าเพราะไอ้รูน้ำมันมันออกไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยต้องให้มันออกมาเป็นคู่นี้ไปแทนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมอืมอืมไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวจริงๆมันจะยาวออกมาครับมันจะเป็นมันจะรัดอยู่ที่โช้คละรุ่นใหม่มันรัดอยู่ที่โช้ค
มันมัน อ๋อเหรอฮะ
คือตำแหน่ง position อ่ะไม่ได้หนีกันแต่เราเราเราเปลี่ยนตัวรัดเราเปลี่ยนไฟเลี้ยวให้มันดูแบบ
อ๋อมันเป็นตัวรัด
ให้มันดูเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ารักดีนะ
ก็สวยดีผมว่าสวยดีครับ
อ่าผมมันก็สวยดี
แต่จริงตำแหน่งมันอยู่ไหนพี่ผมจำไม่ได้
คล้ายๆกันครับก็อยู่ประมาณนี้ครับผมจะใหญ่จะยาวมาถึงประมาณเนี้ย
แต่แต่ใหญ่กว่า อ๋อ
อันนี้ก็ให้มันสั้นลง
อ่ากระจกพี่โจ๊ก
กระจกตัวนี้ก็เป็นของ เอ ดี จี ครับเป็นแบรนด์อเมริกาคือคนไทยอาจจะรู้จักน้อยครับผมเขา ทำทำการตลาดไม่ค่อยดัง
อ่า
คนคนไทยจะจะไปรู้จักพวก ซี อาร์ จี
ซี อาร์ จี
อ่า ซี อาร์ จี จะขายเยอะมากตัวนี้เป็น เอ ดี จี นี่ทางนี้เราเราก็เป็นคนนำเข้ามา
อ่าเอ
ก็มาใช้อะไรเงี้ยผมใช้มานานแล้วแหละใช้มาตั้งแต่เดวิลละ
บี จี นำเข้ามา เท่าไหร่ครับอันนี้ไอ้ถามเลยเพราะว่า
ก็หมื่นกว่าบาทครับผม
อ๋อเพราะว่าคนไม่รู้จักไงอยากได้มา
หมื่นต้นๆอย่างเงี้ยใช่ส่วนใหญ่คนคนจะรู้จัก ซี อาร์ จี อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรเออะไรก็ ซีอาร์จี
คือแล้วซี อาร์ จี มันหลังๆผมก็มันปลอมเยอะด้วย
อ่ะจริงครับ
เออเราก็เลยลองขยับมาเล่นตัวนี้เหมือนเราก็เป็นรถร้านอะโชว์ให้เขาดูด้วยอะไรเงี้ยเขาจะได้สัมผัสได้
อ่า อ่าใช่ครับเผื่อเปลี่ยนแนวความคิดคน
ครับผม
<laughs> เปลี่ยนแบรนด์บ้างเบื่อเบื่อ
ใช่ใช่
ซีอาร์
ใช
จี แต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ
่ ซี อาร์ จี ไม่ใช่ไม่ดีดีผมว่าดีเลยเพียงแต่ว่าอืมหน้าตาเหมือนกันหมดอะ
อ่า อ่าใช่ใช่เราเปลี่ยนบ้างเออเราเปลี่ยนบ้างนี่ก็เก๋ดีดีทรงดีไซน์
ลองเปลี่ยนหน้าตาบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ครับ
คล้ายๆกันแหละผมว่านะ
ใช่ครับคือคือด้วยด้วยทรงของ
อืม
เรียกว่าทรง aero ละกันมันก็จะดูแบบเข้ากันที่สุดแล้ว
อืม เออจริงนะครับจริง
ครับ
ต่อมาครับพี่โจ๊ก
แล้วก็ ถ้าไล่ไปเรื่อยก็จะเป็นพวกเนี้ยครับผมอย่างระบบเบรกอะก็ยังไม่จบก็มีเหมือนกระทุ้ง ตัว Brembo เป็นโลโก้แดงแล้วก็มี
อืม
อ่าที่เขาเรียกว่าด้วงอ่ะด้วงหลัง
อ่าอยู่ข้างล่างนี้
อ่าเป็นตัวนิกเกิลให้มันเข้ากับสีให้มันเข้ากับด้านหน้า
อ๋อ
อ่าฮะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือก็ต้องมีเสียงก็ต้อง ท่อ full Akrapovic
อ่ะท่อ
ใช่ตัวนี้มันก็จะเหมือนกับ วี โฟร์ นะครับผม Panigale V โฟร์ แต่ไม่เหมือนมันแค่คล้ายคือด้วย position การติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันบางคนเขาเข้าใจว่าเฮ้ยน่าจะเหมือนแต่ไม่เหมือน
อ๋อไม่เหมือนนะ
ใช่ครับ
ผมเองผมยังยังคิดว่ามันเหมือนนะ
อ่ามันมันแค่คล้ายมากกว่า
<laughs> คือถ้าสมมติว่าคุณไปซื้อของ วี โฟร์
ถ้าซื้อ Panigale V โฟร์ มาใส่ก็ใส่ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> เสียงกันทิ้ง
ก็ไปคืนใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็คลัตช์แห้งที่ผมบอกเนี่ยอ่ะมันก็จะทำให้การขับขี่มันปรับเปลี่ยนกระโชกโคกฮากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้มันมี
เออ นี่นี่
feel
อืมมันมีส่วนใช่ไหมครับมีส่วนให้มันกระ
feel มีมีมีก็คือจากคลัตช์น้ำมันมันจะ smooth กว่าคลัตช์แห้งอยู่แล้วครับผม
อ่า อืม ตัวนี้ใช้อันเดียวกันกับ วี โฟร์ ไหม
ก
ถ้าจะสมมติคน
็ เอามาใส่เลยไม่ได้มันต้องมีการ adapt นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันต้องมี
อ๋อแต่ตรงรุ่นมี
ตรงรุ่นมีมันมันมันต้องมี adapt นิดนึงมี accessory เพิ่มอะไรก็ว่ากันไปครับผม
อื ม
แล้วก็ตอนนี้เราก็รอเกียร์โยงเกียร์โยงมันยังไม่มีผลิตออกมาที่มันสวยๆผมก็เลยยังไม่ได้ใส่แล้วก็ล้อ
เออล้อนี่
ล้อตรงนี้ผมก็คือ ผมเล่นมาจริงๆเราเราก็เล่นเราล้อคาร์บอนมาหลายตัวแล้วตั้งแต่แบบ บี เอส ที อ่าโรโตบอกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็เลยแบบ เหมือนให้มันดูแตกต่างให้ลูกค้าเห็นว่ามันมีหลายๆอย่างไม่ใช่ว่ามีแต่แค่นี้นี้นี้
อะไร อ่า
อ่าผมก็เลยเอาตัวนี้มาเล่นก็คือตัวเป็นเกลสปีด
อืมเก็บสปีด
เกลสปีดเป็นคาร์บอนสีแดงถ้าเข้าไปดูลึกๆมันจะเห็นเป็นลายคาร์บอนนะครับผม
อืม
แต่ถ้าดูไม่ชัดดูข้างนอกมันจะเป็นดูเหมือนล้อแดงธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไม่สวยนะผมว่า
ครับตัวนี้ก็เหมือนเป็น Special Order เราต้องสั่งพิเศษ
อืม
เพราะธรรมดาล้อคาร์บอนมันเป็นสีดำไงอ่าตัวนี้ผมก็
ดำด้านอะไรก็ว่าไป
ผมก็จะสั่งพิเศษให้มันเป็นสีเหมือนเขาเรียกว่า Red Candy
ไม่มันสวยอ่ะผมว่าดูหรูอ่ะ
คือให้มันผมว่าให้มันดูแตกต่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นคือต้องบอกว่า
อืม
บี เอส ที มันก็ใส่เยอะผมเพราะผมขายเยอะผมก็ต้องบอกว่าเราขายเยอะเราก็เหมือนว่าสร้างความแตกต่างให้ลูกค้าได้เห็นของใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อตั้งแต่เจอล้อคาร์บอนผมว่าเนี่ยสวย ดูหรูดูหรู ข้างนี้ด้วยนี่ครับ เปลี่ยนชุดฮับชุดเฮิบ
ก็จะเปลี่ยนชุด hub ชุดสเตอร์โซ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมให้คือข้อดีของ Ducati ที่เป็น Pro Arm มันเล่นตรงนี้ได้ไงซึ่งแบรนด์อื่นมันไม่มีก็โดยโดยรวมมันประมาณนี้ครับผมก็คือเหมือนเราทำเป็นรถตัวอย่าง
อ๋อ อืม อืม
ให้ลูกค้าเห็นเผื่อเผื่อลูกค้าจะได้เห็นแล้วเอ้ย ชอบอย่างเงี้ยหรือใส่อย่างนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ คือ concept ของผมผมผมคิดอะแต่ผมก็ เหมือนเราไม่เคยบอกคือ
อืม
เราก่อนที่เราจะทำรถคนอื่นก่อนที่เราจะรื้อรถคนอื่นอะ
อ่าเราลองเราก่อน
เราเรารื้อรถตัวเองรถรถตัวเองพัง เดี๋ยวจัดการเองได้แต่ถ้าถ้าไปทำรถลูกค้าพังมันคุยกันไม่รู้เรื่อง อ่ะเพราะเรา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 ก็เล่นรถยนต์
<laughs> จริง ครับ
คือถ้าใครมาทำรถเราไม่ดีเราก็ไม่ happy
อ่า
ก็เหมือนกันคือถ้าเรารู้ว่ารถคันนี้เป็นยังไงรื้อออกมาแล้วแล้วเราก็จะมีประสบการณ์ละ
อืม
เราจะไปทำรถให้ลูกค้าคนอื่นเนี่ย มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ย เหมือนมั่นใจอ่ะมั่นใจในตัวเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มาแล้วแบบงึกงึกงักงัก
เออเออไม่รู้ตอนไหนอยู่ไหนนู่นนี่
ใช่ไหม เอ้ยดึงเข้าดึงออกโอ้ลูกค้ามามองลูกค้าแบบใจเสียละมึงจะทำรถอะไรกูวะเนี่ยอะไรประมาณนี้
อ่า <laughs> จริงจริงก็จริงยังมี step สอง
มีครับมีแน่นอนเพียงแต่ว่ากำลังหาเวลาอยู่เพราะตอนนี้คือ
อืม
ผมว่ามันก็สวยอยู่แล้วไงแต่เราก็อยากจะทำให้มันดูดูอะไรให้มันมีอะไรที่มากกว่านี้แต่กำลัง
อันนี้ โอ้สวย
ยังนึกไอเดียอยู่
ไม่กล้าขับออกถนนอ่ะเป็น <laughs> คือเท่เกินอันนี้ก็จะไปคาร์บอนป่ะครับ
แน่นอนครับยังไงคือตอนนี้เรารออยู่ว่าคาร์บอนมันจะมาเมื่อไหร่
อ๋อเขายังไม่ผลิต
เขายังผมยังไม่เห็นผลิตในของของ Ducati เขายังไม่ผลิตออกมาแต่ผมว่ายังไงก็ต้องมีออกมาแหละแต่ราคามันอาจจะสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะขนาดปีก
อืม
วี โฟร์ อาร์ มันยังอยู่ คู่หนึ่งยังอยู่ ห้าหมื่น กว่าบาทเลยไอ้นี่สองคู่มันก็ น่าจะเกือบแสนหรือประมาณนั้นมั้งนะ
อันอันนี้มากับรถกับรถไหมครับการส
กันสะบัดเป็นกันสะบัดไฟฟ้ามากับรถเลยครับเป็น Öhlins
อ๋อไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ครับ
ความร้อน
คือด้วย Ducati เป็นรถรอบจัดรถรอบจัดทุกรุ่นอ่ะมันความร้อนมันสูงอยู่แล้วแต่ตัวเนี้ย Streetfighter มันดีตรงที่มันเป็น Open Fairing
อืม
คือมันมันไม่มี fairing มาครอบเพราะนั้นความร้อนมันก็จะระบายได้เร็วกว่า
อ่า
อ่ามันก็จะเหมือนมาโดนขาเราน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือถ้าเปรียบเทียบกับ Streetfighter ตัวเก่าตัวนี้ดีกว่าเยอะ
เอา
เพราะ Streetfighter ตัวเก่าก็ร้อนชิบหายเลยเพราะผมจริงร้อนจริงๆเออคือ
จอดไฟแดงต้องเก๊กหรอต้องขาขึ้น
คือตัวนี้ก็ก็แก้ไขปัญหาได้เยอะครับ
อืม
คืออย่างถ้าเป็น Panigale ตัวเก่า Panigale V โฟร์ อย่างเงี้ยด้วยมันมีมี fairing ครอบพอ fairing ครอบปุ๊บ
ความร้อนก็ลูก
ความร้อนจะอยู่ข้างในแล้วพอพัดลมทำงานมันก็พ่นใส่ขาเราแต่ตัวเนี้ยมันไม่มี
อ๋อ
fairing ครอบมันก็จะกระจายออกไปเลยใช่ครับ
ใช่ เออโจ๊กเห็นว่าร้านนี้เป็นจริงๆตรงเนี้ยที่เรามาวันเนี้ย
Okay. ครับผม อ่ะฮะ
เป็นที่ใหม่
ตอนนี้เป็นที่เขาเรียกที่ฉุกเฉิน
อีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว
ที่ฉุกเฉินพอดีเรากำลังทำตึกใหม่อยู่และยังไม่เสร็จดีพอยังไม่เสร็จดีปุ๊บเราก็เลยต้องย้ายไปที่ฉุกเฉินไว้ก่อน เพราะที่เก่ามันหมดสัญญาไป แต่ตอนเนี้ยเรากำลังย้ายมาที่ใหม่คือเป็นที่ของเราเองละ
อืม
อ่าเป็นตึกของเราที่ของเรามันคงจะไม่ได้ย้ายไปไหนละ
อ๋อถาวรแล้วอันนี้ยาว
อ่าครับอันนี้อยู่ถาวรแล้วก็คือมาได้เลย คือมันจะอยู่ใกล้ๆหัวปลาช่องนนทรีพระรามสาม
ๆอ่ะมาไปตรงนี้
ใช่ใช่มันผมอยู่ติดปั๊มติดกับปั๊มเอสโซเลย
อ่า
คือเห็นปั๊มยังไงก็เห็นร้านผม
คอนเซปต์ร้านใหม่เป็นไงบ้างพี่กันเปิด
คอนเซปต์ร้านใหม่จริง ๆ มันก็คล้ายๆเดิมเพราะคอนเซปต์เราก็จะค่อนข้างชัดเจนที่ว่าเราชำนาญแล้วกันเราชำนาญเรื่อง Ducati
อืม
แต่แบรนด์อื่นเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เป็น เพียงแต่ว่าเราเน้นหนักไปทาง Ducati ทำให้ลูกค้ามองว่าเฮ้ยนี่คือร้านแต่ง Ducati โดยเฉพาะนะ
อืม
บอกไม่ใช่ คือเรามีทุกอย่างให้คุณแหละ เพียงแต่ว่า ลองลองเข้ามาติดต่อดูก่อนได้ครับผมลองมาคุยดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะอย่างอย่างตอนเนี้ยเราก็มีเล่น
มาเยี่ยมชม
S พันมีเล่นอะไรอย่างเงี้ยกระจายกระจายกันไป แต่ด้วยลูกค้า Ducati เราค่อนข้างเยอะ
อืม
มันก็จะมองเป็นภาพ Ducati ซะเยอะอะไรอย่างงี้ครับผม
อืมอยากได้อะไรอะไรเจ๋งๆตัวไหนหายากก็มาที่นี่ได้
ใช่ใช่พวกนี้เราหาได้หมดอย่างตอนเนี้ยเราก็เพิ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย Alpha Racing
อืม
สำหรับ BMW อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ก็คือเราก็จะมาเล่นกับรถอย่างมันก็มีคันนั้นคันนั้นก็แต่งไปเยอะเหมือนกันนะของ S พันอยู่
น่า
อ่าก็ก็อะไรประมาณนี้ครับผม
มารีวิวมาแล้ว ร้านใหม่ประมาณ เปิดตัวได้ตอนไหนประมาณนะ
สิ้นเดือนนี้ครับผมเดือนหน้าผมก็จะย้ายเข้าแล้วจริงๆก็ใกล้เสร็จแล้ว ครับผม
อ๋อ ก็อยู่ตรงนี้แหละถ้าปักหมุดมาตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับลองลองเข้ามาดูครับไม่มีอะไรลองเข้ามาดูร้านดูอะไรแล้วก็ ทำไปอยากอยากให้มันสวยครับ
อืม
อยากให้ลูกค้ามาเยี่ยมชมดูครับผม
ครับผมก็นี่แหละครับ Streetfighter V โฟร์ S ของพี่โจ๊กนะครับ
ได้ครับ
ก็เป็นอีกครั้งที่ผมได้มาเยี่ยมชมที่ MPK Concept นะครับวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กครับ
ยินดีครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ครับ โอ้นี่ถ่ายเสร็จนี่ยังไม่รับไตพี่พี่เวิร์น แต่งเด็กน่ารักกันแน่เลยวะ อ่ะยังไงก็ขอบคุณพี่เวิร์นนะครับ ที่ประสานให้ผมได้มา เยี่ยมชม MPK Concept ของพี่โจ๊กวันนี้นะฮะ สุดท้ายครับขอบคุณลืมขอบคุณเลยร้าน Rickman Street นะครับร้านเสื้อผ้าวินเทจมือสอง ก็มีทั้ง ไอ จี มีทั้งเพจนะครับตามที่ขึ้นอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณรายการกินเยี่ยวเที่ยวนอนแล้วก็ รายการอะไรวะรายการตัวเองลืมรายการ New for Speed นะครับก็อยู่ใน channel เดียวกันนะครับมันก็เป็นสามคอนเทนต์นะครับในช่องเดียวกัน เอาชิบหายแล้วไม่รถติดวะ ตำรวจเหรอเชี่ยพรบยังไม่ต่อเลย
เสียตังค์อีกไม่ไหวนะ
เป็นอะไรกับตำรวจตั้งนานวะอ่าปิดรายการไปเลยนะครับขอบคุณที่ตามรับชมครับไปละ